สวัสดีค่ะ
นักแสดงสาวนะครับคุณฟรีนสโรชา แล้วก็คุณเบกกี้เรเบคก้า
ครับเราเอาฟรีนกับเบกกี้ขึ้นมาเนี่ยฮะเป็น brand ambassador เราเนี่ย
Brand ambassador ของเมซงวาเลนติโน
House of Ambassador ของ Chanel คนล่าสุด
ว้าว คนดูเยอะมาก
แต่คนดังแล้วนี่
เปิดมีมแล้วคือเป็นคน
เตรียมตัวเป็นคนดัง
เราสองคนดูแลกันและกัน ทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าเราสองคนดูแลกันและกันนะครับ แต่ว่าในภาพข้างหลังอ่ะเราคือเราใช้ชีวิตแทบจะ24 ชั่วโมงติดต่อกันมานานแสนนานเนี่ยเราสองคนดูแลกันขนาดไหนในเบื้องลึกเบื้องหลังอ่ะ
เหมือนเราสอนเขาตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
ใช่พี่เขาโตกว่า แล้วก็รู้มากกว่าแล้วก็เอามาสอนหนูค่ะ
อยู่ดีก็เหมือนมีน้องสาวอีกคนเข้ามาในชีวิต
ใช่ค่ะ
มากันสองคนมั้ง
หนูเหรอหนูก็พยายามดูแลทุกอย่างที่ดูได้ ก็แบบเอาจริง ๆ ก็แค่คำถามง่ายๆ เช่นไหวไหม วันนี้เป็นกำลังใจให้นะ Are you okay ก็อยากให้รู้ว่าแบบมีคนหนึ่งแบบพร้อมรับฟังที่จะไม่ judge you เลยอะพร้อมรับฟังแบบ no judgment สุดๆอะแล้ว you ก็ระบายให้หนูฟังได้หมดเลย ถ้าชีวิตนี้ไม่ได้รู้จักพี่ฟรีน โอ้ ยากเลยค่ะคำถามนี้ ก็คงแปลกมากๆ คงรู้สึก something missing มั้ง
มันเหมือนเป็นคนหนึ่งในชีวิตณตอนนี้ที่แบบอยู่ด้วยกันทุกวันแล้วก็ทำอะไรด้วยกันในทุกๆวันอ่ะ มันแบบขอบคุณที่น้องอยู่ข้างๆเหมือนกัน น้องเป็นคนหนึ่งที่หนูสามารถแบบ มีรอยยิ้มกับเขาได้อะ
ในวงกลมของฟรีนเนี่ยมีเบกกี้อยู่ในนั้น และในหัวใจของเบกกี้ก็มีฟรีนอยู่ในนั้นเช่นเดียวกัน
งานรับปริญญาหนูน่าจะเป็นมกรานะ
ได้เลย
มันดูเกินความคาดหมายหรือว่าเราไม่เคยฝันกับสิ่งนี้เลยอะ เราจะเป็นเรา ก็มีแฟนคลับก็เป็นแรงบันดาลใจสำหรับฟรีนเพราะว่าเขาเป็นคนที่ คอยอยู่ข้างๆหนูตลอดคอย support ในทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแล้วก็อยากให้เขาได้เห็น ผลงานหรือว่าทุกๆอย่างที่ฟรีนกำลังตั้งใจทำ เพื่อพวกเขาจริงๆ
อีกคนที่ให้อยู่ใน Family ด้วยก็คือแฟนคลับ เขาก็จะ happy กับเราหรือว่าไหนที่เราเศร้าที่สุดเขาก็จะเศร้าไปกับเรา อ๋อก็เลยจะคอยบอกกันว่าเป็นร่มให้กันละกัน
พวกเขา เต็มที่กับเราเหมือนกันก็เลยเป็นอีกหนึ่งคนที่ฟรีนไม่อยากให้หายไปจากชีวิตเลย
แฟนคลับดีใจกันมากเลยนะฮะโอ้โห
ทั้งสองคนเพิ่งเข้าในวงการไม่นานอ่ะแล้วไปอยู่จุดนั้นมัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
สุดยอดอ่ะ
มันเป็นความรักที่แบบมหาศาลจริงๆอะ มันเป็นเราจริงๆหรอเราสมควรได้รับ
อืม
ความรักมากมายขนาดนี้ได้ ยังไงกันใช่แบบ
All over the world ใช่ มันบางที I don't know who to say it to แล้วก็ but there's them, yeah.
เธอนั้นไม่ต้องเก่งกว่านี้ฉันก็รักเธออยู่ดี
เอาละค่ะ ทั้งฟรีนและเบกกี้หันหลังกลับไปสิคะ